เออนะ เดี๋ยวมันอิจฉา อันนี้คือบิสตองนะคะ
Stop.
อันนั้น
Stop, ven. Stop. Ven aquí, ven.
ลูกของบิสตอง สามีปุ้ยไห้ <laughs> เผ็ดไหมวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตอนเด็กเช่นเคยค่ะนะคะเมื่อนี้ปุ้ยก็อยู่ในสวนค่ะนะคะ ชีวิตบ้านๆนะคะ อยู่ที่สเปนนะคะ วันนี้ปุ้ยก็นะคะ จะมาเก็บ อ่าอย่างวะ ผักชี <laughs> วันนี้นะคะ จะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าวันนี้จะทำเป็นสีแดงเนาะปุ้ยจะปั่นใส่พวกผักชีนะคะ ส่วนอันผู้ใด อันบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ บางคนเขาก็ตำพริกซื่อๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบแม่นบ่ ผักชี เดินหาดูนะคะ ผักชีมันขึ้นเองนี่แหละต้นไหนไงก็เก็บตรงนั้นแหละนะคะ เนี่ยถ้าเราหักอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็นะคะ แตกก้านมาให้เราอีกนะคะ ถ้าเราไม่ถอนรากนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้พ่อน้ำจิ้มถ้วยหนึ่งแล้วค่ะ พี่น้องคะ มันขึ้นตามต้นผักบุ้งน่ะล่ะเดินผ่านนี่ก็จะให้ดูหน่อยนึง อันนี้พริกนะคะ ซื้อที่ซุปเปอร์สเปนนะคะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆพริกขี้หนูนะ มันสี ยาวนะคะ ครึ่งหนึ่งของพริกชี้ฟ้า <laughs> สังเกตดูเม็ดมันได้นะจ๊ะ นี่ อันนี้คือพริกชี้ฟ้าบ้านเรานะคะ สังเกตให้ คู่กันกับพริกอันนี้เห็นบ่ มันใหญ่สุดนี่แค่นี้นะคะ มันบ่ยาวไปทางใด เกือบคล้ายพริกขี้หนู เพชรนี้นะคะ เอาไปปั่นเลยค่ะ ก็จะมีน้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง ชูรสนะคะ หัวใจหลักก็คือผักชีนะคะ เกลือพริก เบิ่งเบิ่งเพิ่นจิ้ม
Decía Poli también lo soltó. Pero nada, come, lo come todo, ¿eh?
ให้ม้า กินน้ำ จิ้ม เว้ยแซ่บบ่น่าล่ะ
Echa,
Está buena.
echa, claro, echa. Echa, a ver si después vas corriendo a cagar. <laughs>
เอ้ยสามีปุ้ยให้ <laughs> เผ็ดไหมวันนี้เผ็ดไหม
Tac.
<laughs> วันนี้เผ็ดนะ
Stop.
เออนะ
Ven,
เดี๋ยวมันอิจฉา อันนี้คือบิดตองนะคะอันนั้น
Stop. Stop, ven. Stop. Ven aquí, ven.
ลูกของบิดตอง นี่นั่นล่ะ
Ven, está bien, ven.
เออ <laughs> กินแล้วก็นอนนะ <laughs> วิ่งมานั่นกินแล้วต้อง วันนี้ก็จะเป็นนะคะ ปังเซตะ หมูสามชั้นนะคะ กับโลโม่ หมูสันนอกหรือสันในวะ <laughs> กินก็น้ำจิ้มละ วันนี้เพิ่นว่าเผ็ด แล้วก็พากันกิน อ๋อ เผ็ดบ่สัว
No les fa nada, que está muy gorda ya, hombre.
เดี๋ยวอีตัวมันสิอิจฉา อืม
Vete, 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 corre, vete.
บิกตัง ปลาไหล บิกตัง อ่ะเดี๋ยวพาไปเก็บ ผักในสวน หลังจากนะคะที่เรากินอาหารเสร็จนะคะเราก็เดินเก็บนะคะมะเขือเทศนะคะ <laughs> ได้นะคะทั้งหนึ่งแล้วเต็มบึบเลย เดี๋ยวขอเอาตัว <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บอยู่หมองโฮมก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเก็บมะเขือเทศทางหัน มื้อนี้บ่ได้กินจีข้าวโพดเลย กินแค่เนื้อย่างก็อิ่มจุกละ นะคะ เดี๋ยวปุยจะพาท่านผู้ชมนะคะมาเก็บมะเขือเทศนะคะ ตรงนี้ มีคนละสายพันธุ์นะคะตรงนี้ วันนี้คงได้เก็บแต่มะเขือเทศนั่นแหละ นี่นะคะ ไว้นานเดี๋ยวมันจะแตก ไว้ให้มันไปสุกอยู่บ้าน ให้มันไปสุกแดงๆอยู่บ้าน ดูสิ มะเขือเทศเชอรี่นะคะ แดงได้ตลอดนะมันแดง บึงมันแตกพร้อม มีเวลาเก็บ นี่วันนี้ถ้าเก็บได้เยอะๆจะเอาแช่ช่องฟิตไว้เวลานะคะต้มยำนะคะสีจะได้สวย มะเขือเทศเชอรี่ อืม หวาน อืม อร่อยนะ ฝนตกสู่มือก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ อืม ไม่ได้ถ้าเก็บแค่มะเขือเทศนี่แหละพี่น้อง เก็บมะเขือเทศเสร็จแล้วนะคะ ก็นะคะวิ่งมาทำความสะอาดนะคะ ก็ตอนเฮ็ดไปได้เฮ็ดได้เบิ่งดอกนะคะฝ่าวนะคะ ก็ไปทำข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทำข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ เหลือเสร็จกระจก <laughs> เหลือเสร็จกระจกนะคะ ก็นะคะ อ่ากำลังเปิดนะคะ เปิดวันที่สองมาเนี่ยแหละนะคะ ก็เปิดเฉยๆ <laughs> เปิดเฉยๆนะคะ ก็มีนะคะ ลูกศิษย์นะคะ มาอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ทันถึงเวลาเนาะนะคะ ปุ๋ยมาทำความสะอาดมา ถูเบิ่งเหงื่อไปเดียว <laughs> วันนี้นะคะ ปุ๋ยก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยก็สิมาออกกำลังกายคือกันนะนะนะคะ ว้ายเมื่อยดูสิหน้ามันหมดนะคะ